สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการสร้างแชทบอทบน Microsoft Teams สำหรับใช้ในการตรวจสอบสต็อกของสินค้า ซึ่งจะใช้เครื่องมือก็คือ Power Virtual Agent ในการสร้างแชทบอทค่ะ ซึ่งบอทตัวนี้จะสามารถคาดเดาบริบทของผู้ใช้งาน ว่าต้องการดูรายงานสต็อกของสินค้าใดค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของบทสนทนาที่พูดคุยระหว่างแชทบอทค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการดูสินค้าขายดี บอทจะส่งรายการสินค้าที่มียอดคงเหลือน้อยที่สุด ห้า ลำดับออกมา ซึ่งหมายความว่าสินค้า ห้า ลำดับนั้นขายดีค่ะ หรือต้องการจะดูว่าจะลดราคาสินค้าอะไรดี บอทก็จะส่งรายการสินค้าที่มียอดคงเหลือมากที่สุด ห้า ลำดับออกมา เพื่อใช้สำหรับพิจารณาในการลดราคาค่ะ หรือหากต้องการดูยอดคงเหลือของสินค้ารายการใดรายการหนึ่ง จากหมายเลขรายการ รหัสสินค้า หรือว่าชื่อก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก่อนอื่นจะต้องทำความเข้าใจชุดข้อมูลที่จะนำมาใช้งานก่อนค่ะ นี่คือข้อมูลที่เราจะใช้ในการสร้างแชทบอทสำหรับเรียกดูสต็อกในครั้งนี้ ซึ่งจะถูกเก็บไว้ใน SharePoint List โดยข้อมูลจะประกอบไปด้วยคอลัมน์ต่างๆ ดังนี้ และจากการสังเกตจะพบว่ามีบาง record ที่ซ้ำกัน แต่จะแตกต่างกันในบางคอลัมน์ค่ะ ซึ่งในการใช้งานจะต้องระมัดระวังข้อมูลในส่วนนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของการทำงานคร่าวๆ จะขออธิบายตามรูปนี้นะคะ การสร้างบอทจะเป็นการสร้างที่ Microsoft Teams ค่ะ โดยใช้ Power Virtual Agent จากนั้นจะทำการใช้ Power Automate ในการสร้าง Flow เพื่อทำการเรียก ChatGPT ซึ่ง ChatGPT นี้จะทำหน้าที่ในการ Classify ออกมาเป็นประเภทของ Report ใด Report หนึ่งที่เรากำหนด จากนั้นจะส่งค่ากลับไปให้ Power Automate ในการสร้าง Flow เพื่อทำการ Query ข้อมูลใน SharePoint และส่งค่าสต็อกของรายการสินค้านั้นกลับไปยังแชทบอทของ Microsoft Teams ค่ะ อันดับแรกต้องดำเนินการในส่วนของ ChatGPT ที่จะทำการ Classify Report ออกมาก่อนค่ะ โดยเรากำหนด Report ไว้ด้วยกัน สี่ Report ได้แก่ Item Remain คือยอดสินค้าคงเหลือทั้งหมดทุกรายการ Top ไฟว์ Lowest Stock คือสินค้า ห้า ลำดับที่มียอดคงเหลือมากที่สุด Top ไฟว์ Highest Stock คือสินค้า ห้า ลำดับที่มียอดคงเหลือมากที่สุด และ Item in Stock คือสินค้ารายการนั้นมียอดคงเหลือเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเราจะต้องทำการกำหนดนิยามให้แต่ละ report เหล่านี้ก่อน เพื่อส่งให้เป็น prompt หรือว่าคำสั่งให้กับ ChatGPT ในการคาดเดาบริบทคำถามของผู้ใช้งาน โดยการกำหนดนิยามอาจจะบ่งบอกความหมายของ report รวมถึงเป้าหมายหรือจุดประสงค์ต่างๆของ report เพื่อเป็นการอธิบายให้ ChatGPT เข้าใจใน report ของเรา และสามารถ Classify ออกมาได้ ตัวอย่างนี้สำหรับ Report Item in Stock เราต้องการให้ จี พี ที สามารถ extract ค่าออกมาได้ จึงทำการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้าไป แต่ถ้าหาก จี พี ที ไม่สามารถ classify หรือ extract ค่าออกมาได้ จะกำหนดให้ส่งค่าออกมาเป็น sorry please enter question again ค่ะ จากนั้นจะนำ prompt หรือว่าชุดคำสั่งนี้ไปสร้างโมเดล จี พี ที สำหรับ classify หรือว่า extract ค่าต่อไปค่ะ มาในส่วนของการสร้างบอทบน Microsoft Teams จะใช้ตัว Power Virtual Agent ในการสร้างค่ะ เข้าที่ Chatbot บอทจะสร้างอยู่ที่ Fusion ChatGPT ชื่อของบอทคือ Fusion Bot Connect ดี บี ค่ะ มาดูที่ Topic และทางเลือกสำรองค่ะ หน้านี้จะแสดงการสร้างแชทบอทสำหรับ Microsoft Teams ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องสร้าง Flow หรือว่า Power Automate สำหรับเรียกใช้ ChatGPT ที่สามารถ Classify Report ได้ ซึ่งเราได้ทำการสร้างโมเดล จี พี ที นี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว อธิบาย Flow นี้คร่าวๆคือจะทำการเก็บข้อความ ชื่อ และ ไอ ดี ของผู้ใช้งานไว้ในตัวแปร จากนั้นจะเรียกใช้โมเดลตัว Classify โดยส่งข้อความและชื่อเข้าไป แล้วรับคำตอบของ จี พี ที ซึ่งก็คือ Category ของ Report ที่ได้ไว้และส่งค่ากลับไปยัง Power Virtual Agent และยังเพิ่มกรณีที่เกิดการ fail โดยเราจะส่งค่าคำว่า ขณะนี้มีผู้ใช้งานในระบบจำนวนมากรบกวนกรอกบทสนทนาใหม่อีกครั้ง รวมถึงกรณีที่ Time out โดยเราจะส่งค่ากรุณารอสักครู่ ไปยังตัวแปรที่ชื่อ Output Classify ค่ะ กลับไปในส่วนของ Power Virtual Agent ต่อ คือเราต้องทำการสร้าง Flow สำหรับการ Query ข้อมูลในแต่ละ Report ซึ่งจะต้องใช้ Category ที่ จี พี ที แยกออกมาในการทำ Query ค่ะ สามารถอธิบาย Flow นี้คือ จะใช้เงื่อนไขในการเช็คก่อนว่า เป็น Report ที่ชื่อ Item Remain คือรายงานยอดคงเหลือของสินค้าทุกรายการหรือไม่ หากใช่ก็จะทำการ sum จำนวนคงเหลือของสินค้าทุกรายการ และส่งค่า sum นั้นกลับไปยัง Power Virtual Agent แต่ถ้าหากไม่ใช่ ก็จะทำการเช็คเงื่อนไขถัดไปว่าเป็น Report ที่ชื่อ Top ไฟว์ Lowest Stock หรือไม่ หากใช่ก็จะทำการแสดงสินค้า ห้า รายการที่มีจำนวนคงเหลือน้อยที่สุด และส่งรายละเอียดของสินค้า ห้า ลำดับนั้น ไปยัง Power Virtual Agent แต่ถ้าหากไม่ใช่ Top ไฟว์ Lowest Stock Report ก็จะทำการเช็คเงื่อนไขถัดไปว่าเป็น Report ที่ชื่อ Top ไฟว์ Highest Stock หรือไม่ หากใช่ก็จะทำการแสดงรายการสินค้า ห้า ลำดับที่มีจำนวนคงเหลือมากที่สุด และส่งรายละเอียดของสินค้า ห้า ลำดับนั้นกลับไปยัง Power Virtual Agent เช่นกัน แต่ถ้ายังไม่ใช่ Top ไฟว์ Highest Stock Report อีก ก็จะทำการเช็คเงื่อนไขถัดไปว่า Category ที่ส่งออกมาไม่มีคำว่า sorry หรือว่าคำว่าขออภัยประกอบอยู่ด้วยใช่ไหม ถ้าไม่ใช่นั่นคือมีคำว่า sorry หมายถึง จี พี ที ไม่สามารถแยกประเภทของ Report ได้ ซึ่งอาจจะบ่งบอกว่าคำถามจากผู้ใช้งานอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียกดูรายงานสต็อกของสินค้า เราจึงทำการเรียกตัว จี พี ที ทั่วไปสำหรับตอบคำถามเหล่านี้แทน และส่งค่ากลับไปยัง Power Virtual Agent แต่ถ้าหากใช่ คือไม่มีคำว่า sorry หรือว่าขออภัย นั่นหมายถึงว่า จี พี ที แยก Category ออกมาเป็น Item in Stock เพียงแต่ไม่ได้ส่งคำว่า Item in Stock กลับมาตามที่เรากำหนดไว้ใน prompt หรือว่าชุดคำสั่ง แต่เปลี่ยนเป็นการ extract ค่า Item Number Item Code หรือ Description ออกมาแทน เราจึงนำค่าที่ จี พี ที extract นี้ออกไปเข้าเงื่อนไขทีละคอลัมน์ของข้อมูลค่ะ โดยเงื่อนไขแรกคือสิ่งที่ จี พี ที extract ออกมานั้นใช่ item number หรือไม่ โดยการนำเอาค่าไปตรวจสอบว่า มีค่านี้อยู่ในคอลัมน์ item number หรือไม่ หากมีก็จะทำการดึงเอาจำนวนสินค้าคงเหลือนั้นออกมา และส่งค่ากลับไปยัง Power Virtual Agent แต่ถ้าหากไม่มีค่าก็จะทำการเช็คต่อว่าค่านั้นเป็น item code หรือไม่ โดยหลักการเช็คก็คล้ายกัน ก็คือจะตรวจสอบว่ามีค่านี้อยู่ในคอลัมน์ item code หรือไม่ หากมีค่าก็จะทำการดึงเอาค่าจำนวนของสินค้าคงเหลือนั้นออกมา และส่งค่ากลับไปยัง Power Virtual Agent แต่ถ้าหากยังไม่มีค่าอีก ก็จะทำการเช็คอีกว่าค่านั้นเป็นค่า description หรือไม่ โดยหลักการก็ทดสอบเช่นเดียวกัน หากมีค่าก็จะดึงเอาจำนวนของสินค้าคงเหลือส่งกลับไปยัง Power Virtual Agent หรือถ้าไม่มีค่าใน description อีก ก็จะส่งค่ากลับไปยัง Power Virtual Agent ว่า รบกวนกรอกคำถามอีกครั้งค่ะ กลับไปยังหน้า Power Virtual Agent เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาในชื่อของ Output Query จากนั้นจะเพิ่ม Action Message ค่ะ เพื่อทำการแสดงค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ Output Query จากนั้นกด Save และสามารถ Test Bot ได้ที่ตรงนี้ค่ะ หากทำการสร้างเสร็จสิ้นแล้วสามารถกด Publish ขึ้นไปยัง Microsoft Teams กด Publish ค่ะ หาก Publish เสร็จสิ้นแล้วหน้าจอจะแสดงแบบนี้ค่ะ และสามารถค้นหาชื่อบอทเพื่อใช้งานได้จากตรงนี้ค่ะ จบขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับการสร้างแชทบอทสำหรับใช้ในการตรวจสอบสต็อกของสินค้า ที่สามารถคาดเดาบริบทของผู้ใช้งานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ